คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW ครับผม วันนี้ผมเข้ามาในทุน สามร้อย บาทนะทุกคนก็อยู่ในเกม Sweet Bonanza ของค่าย พี พี นะครับ ก็จะมาซื้อฟรีอ่าเขาเรียกอะไรนะฟีเจอร์ฟีเจอร์นะครับทุกคนก็มา สามร้อย เอาแค่เริ่มที่ bet หนึ่งบาทก่อนแล้วกัน ผมซื้อเลยนะ คุณแน่ใจใช่ไหมว่าซื้อปุ๊บปุ๊บครั้งในราคา หนึ่งร้อย บาท โอเคครับ ไป ก็ฟีเจอร์ก็ต้องมีอ่าอมยิ้มลงมาอย่างนี้นะทุกคน สี่ อมยิ้มเนาะก็ถ้าเราปั่นเองนะครับวิได้เพิ่มนะอย่างนี้ เป็น สิบสาม รอบนะตอนนี้โหตัวคูณลงมาด้วย ได้กล้วยครับองุ่นละจังหวะนี้ว่าไง อือหือคูณห้าสิบ <laughs> เมกาไปเลย ไปที่ สามสิบสอง บาทครับ ไป ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ ต้องสามตัวขึ้นไปนะอมยิ้ม ถึงจะได้ฟรีฟรี free spin เพิ่มนะครับ ติดอ่างแต่เช้าเลย กล้วยต่อไหมโอ้ย สวย โห ตัวคูณไม่มีเลย อะไรเนี่ย จะหมดแล้วนะทุกคน รอบนี้ได้ตัวคูณนะ สวย ว่าไง ไม่มีละ โอ้สิบห้าบาทก็ได้รางวัลไนท์แล้วนะทุกคน เอาว่าไง ลงทุนเป็นหนึ่งร้อยโอ้น่าจะขาดทุนก็ไม่เยอะนะทุกคน โอ้โห คูณห้าสิบจังหวะนี้ สวย เออ ว่าไง มา ต่อไหม ไม่มี คูณห้าสิบ เรียบร้อยครับ กำไรเฉย <laughs> ก็จบไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับทุกคน เราซื้อเครื่องเบ็ดเลยไป เบ็ดสองแล้วกันเอ้ย นี่แหละ นะ โอเคครับ ไปกันเลย ไม่ต้องให้อมยิ้มลงอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะ เอาจริงๆ ครั้งแรกเหมือนกันครับ เอาต้องกดก่อนเนาะ ก็เผื่อจะได้ เอ้า ได้เพิ่มอีกแล้วนะทุกคน อีกห้า free spin ครับ ตัวคูณลงมาส่วนใหญ่ไม่เข้านะ โอ้โห คูณร้อยก็มา โอ้โห ทำไมเนี่ย ตึ๊บ เรียบร้อย เท่าไหร่เอ่ย ร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วครับ อะไรเนี่ย รางวัลใหญ่เหรอ เซนสเตชันนาวนะครับ จบไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาททุกคน ดวงจะดีไปไหนเนี่ย โอ้โห ตัวคูณลงมาคูณร้อยก็มีนะ แต่แต่เงียบเลยนะตอนนี้ <laughs> อะไรเนี่ย เวลาได้ก็ไม่มีตัวคูณลงเลยนะทุกคนกล้วยต่อนะ โอ้โห ตัวคูณมาแล้วหนึ่ง คูณแปดนะครับ จบไปที่รางวัลในห้าสิบบาท ตอนนี้ได้กำไรแล้วครับทุกคน ว่าไง สวย ต่อไหม โอเค ไม่มีคูณเลย หมดแล้วครับ เรียบร้อย ตาสุดท้ายได้คูณอยู่นะทุกคน สิบเอ็ดบาท ก็จบไปที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับในรอบ free spin สิบห้า free spin นะครับ เราไปกันต่อดีกว่าเนาะ ตอนนี้มาเป็นสี่ร้อยสามสิบเก้าแล้วทุกคนได้กำไรมาร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ อ่า จัดนี่เลย อะไรเนี่ย เพิ่มโอกาสและฟีเจอร์สองเท่า มา ปั่นเองสักหน่อยนะ อืม อืม ได้ไหม อุ้ย ทำไมหน่วงๆนะ ได้กล้วยครับ องุ่นต่อเนาะ อุ้ย แตงโมต้องมา เอ้ย ได้ฟีเจอร์ด้วย อืม นี่ถ้าขาดนะครับ ถ้าขาดอีกอันเดียวก็มันได้เลยเนาะ ถ้า free spin สวย ปัง กล้วยต่อ โอเค ว่าไง หมด มา จัดกันเลย ซื้อไปเลยนะทุกคน วัดไปเลยนะ รอบ รอบเดียวเลย สี่ร้อยบาท โอเค ไป เป็นไงไปดูนะ ขอตัวคูณลงเยอะๆครับผม อืม จังหวะ จังหวะแรกก็ไม่มีเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ได้กล้วยต่อ เอ้ย ว่าไง อ๋อ โอเค ก็ยังได้อยู่นะ รางวัลไหนไปที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ โอ้โห เงียบมากนะ อืม เวลาเราได้หน้าลายตัวคูณตัวคูณก็ลงมาน้อยนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ กล้วยต่อ อือหือไม่มีอะไรต่อ เรียบร้อยครับ รอบสุดท้าย หมด ก็ขาดทุนไปเกือบสองร้อยนะทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ ยังได้ต่อนะ ปั่นเองเลยปะ เบ็ดเท่าไหร่ดี เบ็ดสิบ เนาะ ไป เผื่อเข้านะทุกคนปั่นเอง นี่ไง จัดไปดิ จัดไปดิ feature ไม่ลงเหรอ ลงไหม อุ้ย โอ้โหยเป็นไง ว่าไง กล้วยต่อ สวยครับ จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห mega ไปเลย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาททุกคน โอเค เราก็ได้ free spin มาด้วยนะครับ ตอนนี้ โอ้ลงเฉย ได้คูณต่อนะทุกคน เราตั้งใจว่าจะหมุนเองนะ เข้าเฉยเลย สวยดีครับอย่างนี้ คูณไปอีกครับโอ้โห sensational อีกแล้วครับทุกคนตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทแล้วนะ เรามาในทุน สามร้อย ตอนนี้กำไรเน็ตๆนะครับ ยังเหลืออีกหก free spin นะ ห้า สี่ สาม ว่าไง สอง เอาสุดท้ายแล้ว โอเคได้งุ่นเนาะ ต่อครับ กล้วยต่อ สวย ได้ต่อครับ โอ้โห จังหวะนี้มีคูณ ยี่สิบ มาลงมาด้วยนะทุกคน เรียบร้อยครับ ตอนนี้แตกกระจายไปเลย คูณ สามร้อย บาทนะครับ สวยครับ sensational อีกแล้วนะ ทุกคนก็จบไปที่ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับขนาดตอนนี้ สิบ free spin นะ ทุกคนจบไปที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ เอ้ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาททุกคนลวนอีกแล้วนะ โอ้ย เออ ได้ไงครับเนี่ย มาแบบงงๆ ว่าจะไม่รอดแล้วนะทุกคน ตัดสินใจซื้อ free spin รอบสุดท้ายนะ สี่ร้อย บาทก็กะว่าหมดผมก็หนีเลยนะ แต่ว่ามาเฉยทุกคน ตอนนี้ก็เป็น สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาทนะครับ ทุนมา สามร้อย บาทก็ได้กำไรไปที่ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทแล้ว ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ บายทุกคน